ใครที่มาเที่ยวเมืองชิลองรัฐเมฆาลยานะคะ จะพลาดไม่ได้สำหรับการมาเที่ยว Shillong peak ที่เรากำลังมาค่ะในวันนี้ ตอนนี้กำลังเดินไปตรงจุดที่เขาขายตั๋วนะคะ เขาจะไม่ให้เราเอารถเข้าไปเอง เราจะต้องนั่งรถที่เขาจัดบริการให้คือรถสีดำๆเนี่ยค่ะ รถแท็กซี่เนี่ย ทำไมต้องใช้รถเขาใช่ไหมคะ เพราะว่าจุดชมวิว Shillong peak เนี่ยจะต้องผ่าค่ายทหารไปนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัย ความลับทางราชการทั้งหลายแหล่ ต้องใช้รถของเขา พร้อมกับห้ามถ่ายรูปด้วย ห้ามถ่ายรูป ห้ามถ่ายวิดีโอ ไม่ให้ถ่ายเลยเลยนะคะ ในค่ายทหาร จนกว่าจะถึงจุดชมวิว จุดนี้ขายตั๋วนะคะ เขาจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งจนถึงตั๋วรอบสุดท้ายก็คือ สี่โมงเย็นนะคะ
This one?
This twenty, ma'am. Three packet fifty.
Huh?
Three packet fifty.
Uh,
ระหว่างรอก็ซื้อผลไม้กินไปก่อนแพงๆ ถุงกระจิ๊ดหนึ่ง ยี่สิบ รูปี แปดบาท
do you want?
สับปะรดหั่นบางๆ บางมาก
Three packet तो नहीं चाहिए बस
นี่ถ้าบางกว่านี้ก็ไปแล้วนะเนี่ย
Yes.
แล้วลูกเล็กๆ ก็คือลูกเชอรี่ค่ะ
ये भी ले लो, ये बहुत
नहीं नहीं, ये वाला नहीं चाहिए।
ये चाहे
No no. How much?
ไปเดี๋ยวเรานั่งรถไปกันนะคะ มาถึงแล้ว ตอนช่วงนั่งรถจะถ่ายไม่ได้นะคะ คิดจะหยิบขึ้นมาถ่ายเหมือนกัน คนขับรถบอกว่าห้ามถ่ายรูปนะ มันเป็นเขตค่ายทหารห้ามถ่าย โอเค แต่ตอนนี้เรามาถึง Shillong peak แล้วนะคะ จุดชมวิวที่สูงที่สุดในเมืองนี้ เพราะว่าสูงกว่าระดับน้ำทะเลเกือบเกือบสองกิโลเมตรนะคะ คือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเล พอเราขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ เราจะเห็นวิวของเมืองชิลอง ค่อนข้างจะครอบคลุมทั้งหมด เนี่ยค่ะ ที่เขาขึ้นไปบนหอกันนะคะ ส่วนข้างล่างก็ใครที่ต้องการแต่งตัวแบบสาวชิลอง ก็สามารถเช่าชุดนะคะ แต่งตัวแล้วก็มายืนถ่ายรูปกับวิวตรงนี้ได้ ตรงนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ วิวล้วนๆ วิวอย่างเดียว อ่ะ จะมีตื่นตาตื่นใจนิดนึง ในการที่เราจะต้องนั่งรถเข้าไปในค่ายทหาร ก็จะเห็นทหารยืนเต็มไปหมดเลย เป็นค่ายทหารอากาศนะคะ เสียดายที่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปเลย เดี๋ยวโดนจับ นั่งสงบเสงี่ยมไปและกลับนะคะ ค่าตั๋วเข้าชมนะคะ คนละ สามสิบ รูปีค่ะ ส่วนค่ารถจ่ายต่างหากนะคะ ไป หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อย รูปี ก็คือเที่ยวละ สี่สิบ บาท ต่อรถหนึ่งคัน ก็คือนั่งไปด้วยกันเนี่ยค่ะ สี่คน สามสี่คนก็เที่ยวหนึ่ง เที่ยวละร้อยนะคะ ตอนขามาไม่เท่าไหร่ ค่อนข้างที่จะมีรถนำเข้าตลอด มีรถที่จะเข้ามาส่งนะคะ มีตลอด แต่ช่วงขากลับลำบากนิดนึง เพราะว่าเขาจะรอให้รถที่ พอตอนช่วงเย็นๆนะคะ มันจะไม่ค่อยมีคนมาซื้อตั๋วเข้าแล้ว เพราะฉะนั้นรถก็จะไม่มา เขาจะเอารถ รถขากลับเนี่ยแหละค่ะไปส่งเรา แต่ในเมื่อมันไม่มีคนมารถก็ค้างอยู่ตรงนู้น พอทีนี้ คนที่ต้องการจะกลับมีมากกว่าคนที่ต้องการจะมา ก็เลยต้องรอคิวนะคะ แต่วิวสวยจริงอะไรจริง ก็คือถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ย เราจะเห็นชัดกว่า ในวิดีโอนะคะ เห็นแม้กระทั่ง หมอกที่ ปกคลุมอยู่นะคะ เห็นไหมคะ มันจะไม่ วิสัยทัศน์มันจะไม่ค่อยเคลียร์ เพราะว่ามีหมอกบังอยู่ตลอดนะคะ เมืองนี้ถึงได้ชื่อว่า เมฆาลยา เมืองแห่งเมฆหมอก สาวๆก็ถ่ายรูปกันสนุกสนานเลยนะคะ เราจะใช้เวลาอยู่ที่ Shillong peak นี้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ในบริเวณ ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้า ของที่ระลึก เป็นร้านของกิน ร้านของกินไม่มีอะไรมากค่ะ ก็เป็นพวก snack ต่างๆ พวกปกอรี่ ซามโมซ่า อ่า แล้วก็ผลไม้หั่นนะคะ ถ้าหิวนิดหน่อยก็สามารถกินได้ ราคาแพงนิดนึง เพราะว่าอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้เรากำลังต่อคิวขึ้นรถกลับค่ะ พอกลับลงมาด้านล่างแล้วนะคะ ก็จะเป็นสวนผักค่ะ ก็จะเป็นผัก ต่างๆเลย เอ่อ หัวไชเท้า แครอท อะไรก็มี ถ้าอยากซื้อก็ไปซื้อได้ตามร้านที่เขาบริการมีอยู่ข้างทางนะคะ หรือจะเข้าไปดูสวนผักก็ได้ ออกจากตรงนี้แล้วเราจะพาไปถ้ำอีกที่หนึ่งค่ะ